พระเอกคนนี้คือใคร ทำไมทำญาญ่า อุรัสยาเขินหนักขณะถ่ายรูปคู่กัน โคจรมาเจอกันครั้งแรกเลยค่ะสำหรับญาญ่า อุรัสยา นางเอกซุปตาคนสวยกับมิว ศุภศิษฏ์ พระเอกสุดฮอตและนักดนตรีที่มีชื่อเสียง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาทั้งคู่นั้นได้เดินทางเข้าร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง ถ้ำหลวง ภารกิจแห่งความหวัง โดยจะฉายให้ได้รับชมกันผ่านสตรีมมิ่ง Netflix ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ที่จะถึงนี้ และยังมีเหล่าบรรดาคนดังมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็น โอบโอบนิธิ นิ้งชัญญา ออกัสวชิรวิทย์ ชอนจินดาโชค มิว ศุภศิษฏ์ และทอยธันวา และหลังจากจบงานแถลงข่าวญาญ่าได้ถ่ายรูปกับมิว งานนี้ก็ทำเอาสาวญาญ่านั้นออกอาการเขินหนักมาก เพราะเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับที่ดังสุดๆ เรียกได้ว่าเสียอาการทั้งญาญ่าและมิวเลยล่ะค่ะ